ครับคนอีสาน100%ครับ ช่วงนี้ก็สนทนาธรรมกันกับไอ้
200
คนไทยกับฝรั่งครับเขาซิเว้ากัน
ตัวไหนพี่ไอ
จะหักหลังไป
มันเสียแล้วลูก
เขาว่า60
เห็ดก้อยเห็ดลาบครับ
260 บาท
นี่บ่กินเลย
Two,
ฮะ
260 บาท
You don't eat.
260 baht.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
You don't eat ว่าซั่น
No expensive.
ไม่หลุดวันนี้น่ะ
No expensive.
No,
เราอายุไรไปบุนี่
No.
no,
50
because
ฮะ
no.
แต่ว่าเราหน้าตาเราอยู่หน้าตายังอ่องตองอยู่
Yeah,
เราออกกำลังกาย
เอ้า
sometimes you see
แต่ว่าน้ำผิวส่งเฒ่าวะ
มือมามือ
Chivas, Chivas,
อ๋ออันนั้นคือไลน์
ปะนั้นไปทางไหนล่ะปะนั้น
Chivas, Chivas,
ที่วัด อ่า
two dozen
Yeah.
Yeah.
Chivas,
Yeah.
two dozen out.
Yeah.
Yes, yeah,
ปะนั้น
16 year and
เราหล่อเดี๋ยวเขาว่าเราบ่ทันเฒ่าดิ
18 year, 18 year
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมซูม
down, up.
เนี่ยกว่า
ยังไม่ทันกินข้าว
เอาข่อยว่าบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวน้องเมย์จะผัดไอ้กุ้งใส่ผัก
ฮะ เราเบิ่งยังเป็น40กว่ายังอ่องตองอยู่เนาะ
But yeah.
ยังอ่องตองอยู่
ยังอ่องตองอยู่
จะไปอัดคลิปนะงั้นเขาไปเด้อ
อืม
ยังอ่องตอง
อืม
เราคนงานงามอย่างนี้ เปีย
Yeah,
อืม
yeah.
เปีย ไว้ใส่กับเมียงัว
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
หล่อเนาะหล่อบ่คือคนหาทิพเลย ไม่เหมือนคนแก่ ยังงี้เลย
Ah,
เมียเนี่ยเหรอ
อืม
นู่นนู่น
ดู
five,
แล้วไม่เยอะ
ฮะ
15 year
ดูแล้วไม่เยอะดูประมาณ
now.
มันบอกว่าหา
เม็ดก้อย
หา
นี่ก็บอกว่า
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่อยู่เนี่ย
บอกเราเนี่ยว่า ดูแล้วไม่เกิน40กว่า
40กว่า
He say you not old but
ไม่แก่ไม่แก่เดี๋ยวนะ
No,
อยู่ยังบอยอ่ะ
middle,
อืม
15 year, c'est middle 100 year.
อืม
Middle.
Yeah.
Yeah.
He say you 40 year.
Ah no, 15 now.
ไฟจีน
No, 14.
Yeah, but he say
Ah,
you.
ah yes. Ah, Kapunkap.
ฮีจริงฮีติงฮีติงเนี่ย
โอ้ของกับ
Kapunkap.
เออเอาวายกันไป
จะขอบคุณเป็นเงินได้ไหม วันนั้นมาเคลียร์เด้อ หลายเที่ยแล้วเจ้า
อืม ไม่จากเปลี่ยนเงินก็ขออีกจะกลม
พี่เยอะหน้าตาเรายังหล่อ
ครับ
หน้าตาเราหล่อเราว่าเฒ่าไม่เฒ่าไม่เฒ่า
พี่อาตองครับ เฮ็ดลาบเป็นอย่างแล้วครับเอาไว้ผูกแขน
ไม่เฒ่าแข็ง
สุดรอ
ปะนั้นเขาก็
นะครับสุดรออยู่เปกับซุปสวยครับ
ทุกเอวี่ดิ เนาะ
ผูกแขนลูกครับ
จะเบิ่งดีๆไปแล้วบ่เฒ่าดิเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่
อ้าวคนเขาเป็นหนุ่มเนาะ
ก็ผู้งามซ้ำ
You want?
งามได้ไหนเพราะว่าเราหล่อเนี่ย
Oh,
No, don't want นะ
very, very good. Hein?
โอ้ดิบเราบ่กินเรา
Yeah.
Ah,
บ่กิน
เอสุด
c'est Samsung?
นี่ว่าสิแท้น้ำปลาป้าแท้น้ำปลาบ่
เอสุดเอสุด
เออเราบ่กิน
บ่แท้น้ำปลา
Ah, yes.
เอาว่างไว้คนละ
Very, very good.
Yeah.
Very good.
เราบ่กินดิบ
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
กินยาก
ไปอยากบอกดอกไปว่าน้องบ่ได้
And you,
เป็นตาที่ทิพ กว่าเป็นตาที่ทิพกว่าดิ
because me look video,
คนบ่เฒ่าดิ
Yeah, video.
DJ,
Yeah,
ถ้าเปรียบใส่น่ะฟิวน่ะ
DJ. Yeah, I mix.
ถอนงอกทั้งหมดแล้ว
okay.
มึงได้
เฒ่าแล้วเลยบ่เอามา
เอาสักหน่อยก็ได้
เลี้ยงได้
แก้เอา
เบิ่งเบิ่งเบ้ากับฝรั่งครับนี่ครับ
เจ้าหัวเลี้ยงก็ไม่รู้เลยว่า ไหนเจ้าหัววะ
เดี๋ยวนี้
เลียดหมู
สิถามหยังกันก็ถามตัว
บ่ได้ แก้เอาแก้ว
ย่ามได้เหรอย่า
Cow. What is it, cow?
มันสักมือเนาะ
นี่
นี่อัน
สักเครื่องมันก็บ่
นี่
Yeah. Yes. Maybe I want one
นี่
boy.
นี่อยู่ในท้องนี่
เพิ่นเว้าเรื่องกันว่าเป็นหยังคือบ่แก้หมันแล้วเอาลูกว่าซั่นนี่ครับ อันนี้เว้ากันแต่เว้ากันฮู้เรื่องครับเบิ่งเอาครับ
Be careful. Be careful for me because me old already and make a new small small
No.
baby and be careful after ting tong.
อยากได้ผู้ชายก็นำยามมื้อเช้า อยากได้ผู้หญิงก็ให้ผู้หญิงขึ้นเอาตอนยามมื้อแลง
ผู้ชายตะแคงซ้ายผู้หญิงตะแคงขวา
นั่นเป็นของเล่นของเจ้าเนาะไม่
ว่าเราสิงงเลย
เฮ้ยยังไงเดี๋ยวเราก็บอกไทยได้นะ
เรามาไก่เนาะไอ้เรามีความสุขเลยเนาะเนาะ
ไปอาจารย์มาเดี๋ยว
นี่ก็
Good.
ไปเอิญ
Him speak or you are good,
กินหยัง
No, good.
feel good, yeah.
Good, good, good.
For come Thailand, yeah.
Smiling.
Yeah.
Good, good. Because
แล้ว
sometimes the men
แรงแรงแล้วก็แล้ว
drinking.
Uh-huh.
No good.
Yeah.
Yes. The man good.
เอาซ้ำใด
Good.
Smiling.
แต่ว่าอย่า
Very good.
อ่าฮะ
ให้มันเหลือ
ยิ้มตอนเมา ตอนไม่เมาก็ไม่ยิ้ม
เจ็บตัว
อืมจะ
ของเฮ็ดหน้าบ่เป็น
ครับ
เดี๋ยวปีหน้ามาเฮ็ดหน้า
เอ้าปีหน้าไม่ยันนา
ลงก็ได้ เขาเดี๋ยวซื้อเอาได้เลยวะ
Ah, before me drinking
Yeah.
before.
พี่นามาไหมพี่นามาบ่
เออ อืม
ป้าลองถามผมดู
เออครับ
ฮะ
คลิปนี้แหละผมสีดังย้อนคลิปนี่แหละครับ
ถามมันแล้วเนี่ย
พี่นามาถาม มาบ่
Next year you come back.
Yes.
Next year come back for farmer
ลุง
ชาวนา yeah for you know
For making for
for making farmer.
working.
Yes, no problem.
บ่สิได้ตั้ง
Yeah.
Every year, every time.
รักษาบอกเราเนี่ยป้า
Yeah.
After we finish working 10 days in French after
สิได้ตั้ง
for
อีก 10 ปีเรามาอยู่
รักษาบอกเราพี่นาสิมาบ่
me in Thailand for the life.
นี่ละ
อืม
จัง
Yeah.
เดี๋ยวสิเรียน
ปีหน้า
Mila,
อืม
ปีหน้า
เออปีหน้า
ปีหน้า
same same next year.
เยีย
next year.
ปีหน้า
Next year อืม
Yes,
In Thailand say ปีหน้า
yes, every year,
Yes.
every year.
แต่บางกันคือไปกินเงี้ย เลยมันมนแดง นี่
This year ปีนี้
ซุมนี่สิรอเนี่ย
มันลงมากินเลย พากันลงมากินแต่ลางเลยโม
อืม คอยสีท่า
Waiting waiting you come back
เดี๋ยวค่อยสิท่า
เออลงมาสไลด์
พูดไปเอิญมูลงมากิน
บอกขึ้นมาลงมา
Waiting you come back again.
เออ
อืม
จะรอจะรอ
ลงมากินตารางเลย ยายบอกลงมา แมงวัน
Waiting รอคือ waiting
อืม
โอเคบ่โอเคบ่
โอเคบ่อืม
Working, no problem for me.
นี่ครับท่านสอทอเมาแล้ว
I working, yes.
เอ๊ะ จังได๋เขาว่าจังได๋
<laughs>
เราบอกว่าเราเฮ็ดงานฉันเฮ็ดงานของฉัน
บ่ปีหน้าปีหน้า
Mina,
อืม
next year,
Next year.
อืม
ความจำดีนะ
no problem.
อย่า
ปีหน้าที่ว่ามานะ
บอกมองๆนะความจำดีแล้ว
มีหนาวะภาษาอังกฤษมีหนาวะเอา
บ่ปีหน้าปีหน้า
อืมเอา
ปานนั้นนี่จักว่าใส่บ่คนแปลก็ได้ ปีหน้า
อืม
No,
จะมาเนาะ
next year,
ฮะ
next year in English, in French, l'année prochaine, in French.
ร้านนี้เขาเขียน
อ๋อ
ยาก
ไปเจ๊ทันนาเนาะ
แล้วว่า
ภาษานะสิบอกให้
แล้วอหย่าง
เอียงเหรอพี่ใหญ่
เขาบ่ฮู้ก็มีแต่พี่กับน้องเขาฮู้
ซี่โบซี่เบมัน
<laughs> I don't understand.
ป.6 ป.6
อืม
ป.6
ปอง
Mais là, c'est Thaï ou Isan?
อย่าอีสานจ้ะ
Isan, ah.
อืม
อีสาน
นี่คนแปลมาเนี่ย เราเฒ่าแต่เราเก่ง
อืม เราเฒ่าแต่เราเก่งเลย
โอ้โหเรียนเนาะ ปีหน้ามาบ่
ยังไม่ได้เรียนกันชุดทีเดียว
ใช่
อืม
นี้ปีหน้า
Yes.
ใช่
ใช่นะเห็นบอกลงไทยเลย
เนี่ยจะรอเราก็
จะรอ
ดีเอาได้กินไหม
ใช่
ซูกิ
ถ้ามาปุ๊บก็จะเอาอย่างนี้ รอรับ อย่างนี้นะ
สีทำลาบตำก้อยพ้นแปลงงงนู่น อืมผมจะอืม
เห็นป่ะป้าแปลว่าถ้าเราสิมาป้าจะรถแดง
Making food make
จะได้เฮ็ด
cooking something food for you when you come back next year
อืม ว่า ไม่ว่าจะ เป็นเป็ดเป็นไก่
and you come back for small party, for small party with family.
Mhm.
อืม
Yeah, for small small party after
จะ
อืม
because this year we don't know you come back
อืม
and after next year when you come back and
บ่หวานเลย
for cooking small party when you come back in my house.
สิรอเนาะ จะรอ
มันบอกยาก
โอ้ย
เพราะบ้านเฮานะ
บางเทีมันก็ขั้นปากมันก็อย่าบอกหรอกเจอก็เลยเด็กจะรอเดี๋ยว
ยะ เอาครับจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับเอาอีกจักหน่อยอยากถามหยังเพิ่น
ของใจถามมา
บอกให้เจ้าน่ะ
ฮะ
ถามเรา
บ่ ก็ยังงงอยู่เรา
อยู่ฝรั่งเศสกินข้าวกับหยังลองถามเลยเด้อ
ฮะ
อยู่ฝรั่งเศสกินข้าวกับหยังเอาเน้อ
กินให้เราเห็น อยู่พูดกินอย่าง เดี๋ยวตอนเห็นเราเห็นกับเขาตอนนั้นถ่ายรูปเราก็เห็นกับเขาเห็นเองเนี่ยเนาะปะนั้นเนาะ
And you do you speak Isan and Thai
ยะ
too.
ตอนพุ่นเราก็อยู่ผู้เดียว
They
ตอนมาเด้อ รับเลยแหละ
ยังล่ะครับ
ตอนมาตะพุ่น
Lap
รับเลยแหละ
รับเลยแล้ว
ตอนรับ
ตอนรับ
Lap.
Welcome, welcome, welcome in
แล้วหลอกว่าข่อย
อย่าลืมไปหาเราด้วยครับนี่ครับสอท่อใหญ่อยู่โคกวดครับ
welcome everyone.
หล่ออยู่
โคราช
เจอ
Welcome you come and happy
คลิปนี้เจ้าอัดนี่เจ้า
because he not speak English, he want to talk with you,
หาสิ
but he cannot speak English.
โมเมน โอ้ยขันทั้งที่กันเนี่ยนั้น
พี่นี่ยัง
บ่เห็นเนี่ย
Want speak Thai.
เหรอ
No, Isan,
นะ
I don't know because so
After you can speak Isan.
first time
ไม่ได้สิผูกแขนครับผูกแขนลูกเลดปาร์ตี้
เดี๋ยว first time Thai
first time Thai.
after
หล่อไอ้เดียว
you want to know little.
หล่ออยู่คม